ที่ไทยอ่ะมีพระพุทธรูปยักษ์ที่จีนอ่ะเขาก็มีรูปปั้นขงจื๊อยักษ์เหมือนกันนะแล้วรู้ยังไหว้ขงจื๊ออ่ะไม่เหมือนไหว้พระด้วยนะไปเที่ยวซานตงเมืองที่สองชวีฟู่พูดถึงเมืองเนี้ยก็ต้องนึกถึงขงจื๊อแหละ
เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ขงเมี่ยว
บอกเลยว่าที่นี่ใหญ่มากแถมเก่าแก่มากๆ ต้นไม้บางต้นที่เนี่ยอย่างต้นเนี้ยสแกนมาให้ดู เจ็ดร้อย ปีแน่
ต้นเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนมังกร
ลองดูที่คนรูปดิเงาวับเลย แล้วส่วนด้านหลังเขายังมีเกมของสมัยโบราณให้เล่น
โอ้ย
โยนยังไงก็ไม่เข้าสักทีพักกินข้าวกันสักหน่อย
แวะ
เจ้าแผ่นแป้งเนี่ยคืออาหารขึ้นชื่อของเมืองชวีฟู่เลยนะ แล้วก็เจ้าจานที่เพิ่งมาเสิร์ฟอันเนี้ยมันคือเนื้อเต่ากับเนื้อไก่แหละ มาจีนก็ต้องลองสักครั้งแหละ แล้วมาต่อกันที่นี่ไฮไลท์เด็ดห้ามพลาดเลย
尼山圣境
ที่นี่เราสามารถเรียกว่าอุทยานขงจื๊อได้เลยครับ เพราะมีตั้งแต่รูปปั้นขงจื๊อยักษ์และยังสามารถขึ้นไปไหว้ข้างบนได้อีก อย่างอันเนี้ยมีคนมาแนะนำการไหว้ คอยสอนเราว่าวิธีการไหว้อะไม่ได้เหมือนไหว้พระนะ ถ้าใครอยากรู้วิธีการแบบละเอียดเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ตรงเนี้ยห้ามพลาดเลยตรงส่วนของเสวียถางบอกเลยอลังการมาก แล้วที่เห็นเป็นรูปปั้นเยอะๆในฮอลล์เนี้ยคือเขาจำลองเหตุการณ์ที่ขงจื๊อไปสอนในช่วงต่างๆมาครับพอเดินเข้าไปนะครับเขาจะมีฮอลล์ที่มีโต๊ะให้นั่งเขียนพู่กันจีน
แล้ว
แต่เสียดายอ่ะเรามาถึงหลังห้าโมงเลยไม่ได้ไปนั่งเขียนพู่กันจีนนะแต่ไม่เป็นไรเราทันเขาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นโชว์แสงสีเสียง ที่นี่ก็ยังมีให้เดินชมอีกเยอะแยะเลยของที่ระลึกน่ารักมาก
คือครับ
อีกจุดที่พลาดไม่ได้เลยคือการแสดงแสงสีเสียงกลางแจ้งอลังการแค่ไหนอะลองดูกัน ดูแล้วเป็นไงบ้างอะคอมเมนต์กันหน่อยตอนหน้ามาเมืองอะไรอะติดตามกันไว้เลย